Hello everyone, welcome back to ครูไก่ English Room. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาอยู่ในหัวข้อ comparison 2 แต่เราจะมา check the answers ค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจคำตอบนะคะ จากที่เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัด ได้ฝึกแต่งประโยคไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กับการแต่งประโยคที่เราได้ทำมา ในหัวข้อนี้เลยค่ะ หัวข้อที่เราได้เรียนไปนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ comparative adjective การเปรียบเทียบขั้นกว่าค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ Are you ready? Let's get started. ไปกันเลยค่ะ Let's check it. คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนพร้อมที่จะเฉลยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการเช็คความเข้าใจของตัวเรานะคะ ในการทำแบบฝึกหัดนะมาดูกันเลยสำหรับข้อที่1นะคะ ที่เราทำไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว คุณครูให้สัตว์อยู่2ตัวนะคะ มีสัตว์อยู่2ตัวนะคะ นั่นก็คือ a crocodile and snake เราก็จะมา compare นะคะ จากชั่วโมงที่แล้วที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดไปนะมาดูกันเลยนะคะ เราจะใช้คำว่าอะไรนะคะ เรามาดูกันเลย ดูจากภาพ a crocodile ยังไงก็ต้อง bigger แน่นอนค่ะ จระเข้เนี่ยยังไงมันก็ต้องใหญ่กว่างูแน่นอนเลย แล้วเวลาที่เราจะแต่งประโยคว่าจระเข้มันตัวใหญ่กว่างู เราจะใช้ bigger หรือ smaller แน่นอนค่ะ คำที่เราต้องใช้นั่นก็คือ bigger มาดูกันเลยนะคะ A crocodile is bigger than a snake. เด็กๆถูกต้องกันไหมคะ ลองฝึกพูดกันดูนะคะ อีกรอบนะคะ A crocodile is bigger than a snake. ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือจระเข้ตัวใหญ่กว่างูนะคะ คราวนี้เราต้องการจะเปรียบเทียบในทางกลับกัน งูเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นตัวเล็กๆนะคะ ตัวเขาก็จะเล็กกว่าจระเข้นั่นเอง คราวนี้เราก็ต้องเลือกใช้คำว่า smaller than เดี๋ยวเรามาแต่งประโยคไปพร้อมๆกันนะคะ A snake is smaller than a crocodile. งูตัวเล็กกว่าจระเข้ เด็กๆออกเสียงอีกรอบนะคะ A snake is smaller than a crocodile. เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยข้อต่อไปกันเลยนะคะ สำหรับข้อนี้ สัตว์ตัวที่หนึ่ง a rhino ตัวที่สองนั่นก็คือ a bear แน่นอนที่สุดค่ะ a rhino หรือแรดตัวนี้ต้องมีลักษณะที่ใหญ่กว่าหมีตัวนี้หรือ a bear แน่นอนเลย เราจะเลือกใช้คำเปรียบเทียบคำว่าอะไรคะ ระหว่าง bigger และ smaller แน่นอนค่ะ เราไปดูพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ A rhino is bigger than a bear. เด็กๆออกเสียงอีกรอบนะคะ A rhino is bigger than a bear. หมายความว่า แรดตัวนี้ใหญ่กว่าหมี กลับกันค่ะ เรามาดูว่าหมีตัวเล็กกว่าเราจะพูดว่ายังไง A bear is smaller than a rhino. เด็กๆออกเสียงตามนะคะ A bear is smaller than a rhino. A bear is smaller than a rhino. เยี่ยมยอดมากค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยข้อต่อไปกันเลยนะคะสำหรับเฉลย เซตที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะสัตว์ที่เด็กๆเห็นนั่นก็คือ zebra และ tiger อ่ะคุณครูให้ zebra ตัวนี้ใหญ่กว่า tiger เนาะเราจะแต่งประโยคว่ายังไง A zebra is bigger than a tiger. เยี่ยมยอดมากเลยค่ะเด็กๆ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ A zebra is bigger than a tiger. เด็กๆ ลองออกเสียงอีกรอบหนึ่งนะคะ เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ A zebra is bigger than a tiger. นั่นก็คือม้าลายตัวใหญ่กว่าเสือ กลับกันค่ะ เรามากลับกันนะคะ เสือตัวเล็กกว่าม้าลายค่ะ A tiger เราจะแต่งประโยคว่ายังไงคะ A tiger is smaller than a zebra. เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ A tiger is smaller than zebra. เยี่ยมยอดไปเลยค่ะ ลองไปฝึกออกเสียงกันดูนะคะสำหรับ2ประโยคนี้ โอเค ง่ายมากๆเลยนะคะ โอเค เราไปลุยข้อต่อไปกันเลยค่ะ ว่าเด็กๆจะถูกกันหรือเปล่า Dolphin และ ants อย่างเห็นได้ชัดเจนเลย เราเอา dolphin ขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นคำที่เราต้องการเปรียบเทียบก็คือคำว่า bigger อ่ะ มาเลยค่ะ A dolphin is bigger than ants. ออกเสียงตามนะคะ A dolphin is bigger than ants. เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ลองออกเสียงเองดูด้วยนะคะ ค่ะ นั่นก็คือปลาโลมาตัวนี้ใหญ่กว่ามด แล้วกลับกันค่ะ มดก็ตัวเล็กกว่าปลาโลมา เราจะใช้คำว่า smaller พร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ Ants are smaller than a dolphin. เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ Ants are smaller than a dolphin. Ants are smaller than a dolphin. มดตัวเล็กกว่าปลาโลมานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ถูกกันบ้างไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องมีความสุขแล้วก็สนุกกับการแต่งประโยคง่ายๆนะคะสำหรับการใช้ bigger than และ smaller than ในเซตนี้ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูไก่ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ See you later. Goodbye.